อ่ะหน้า18นะคะเขาบอกว่าเส้นสมองเป็นเชือกเป็นตำลึงใช่ไหมคะเขาบอกว่าลักษณะของเป็นอย่างนี้จะเป็นคนมีชู้มีกิ๊กนะคะเรียกว่าหัวใจเต้นผิดจังหวะบ่อยๆนะคะอันนี้ก็ครูบอกเลยว่าครูเจอนะคะมีคนหนึ่งที่เป็นนักเรียนครูแล้วกันเนาะเขาก็โทรมาบอกครูลูกสาวเขามีแบบนี้เลยนะคะครูบอกว่าใจเย็นๆนะคะถึงมีแบบนี้เราแก้ไขได้ด้วยการให้เขาปฏิบัติธรรมค่ะนะคะเมื่อเขาเชื่อเรื่องกรรมแล้วเรื่องบุญแล้วเขาจะไม่ทำเรื่องผิดนะคะอันนี้คุณแม่ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็พาลูกปฏิบัติด้วยนะคะอันนี้เส้นตำตึงนะคะ เขาบอกว่าวิธีแก้ไขของครูนะคะคือให้ถือศีลอย่างเคร่งครัดนะคะเมื่อไม่ผิดศีลนะคะชีวิตก็ไม่เกิดปัญหานะคะแล้วควรเติมเส้นวาสนานะคะให้พอดีกับเส้นใจนะคะเพื่อไม่ให้เกิดความเรียกว่าอยากได้อยากมีเนาะสมมติว่าถ้าเราเจอคนที่มีเส้นตำลึงสมองตำลึงใช่ไหมคะแล้วเขามาให้เราเติมวาสนาให้ อย่าเติมวาสนาให้เขาร้อนใจนะคะอย่าเติมเกินเส้นใจนะเดี๋ยวเขาจะร้อนรนนะคะเพราะเขามีกรรมวิบากกรรมการร้อนรนเรื่องของความรักอยู่แล้วเนาะเรื่องของความคิดของเขาให้เติมแค่เส้นพอใจนะคะเขาจะได้พอใจในสิ่งที่เขามีนะคะ